ในคลิปนี้ผมมี add-on ที่น่าสนใจมาให้ท่านผู้ชมได้ไปลองเล่นกันดูครับ เป็น add-on เกี่ยวกับบอสที่มีชื่อว่า Hydra ซึ่งปกติจะอยู่ในร้านค้าราคาอยู่ที่ประมาณ 1,170 เหรียญ แต่ในคลิปนี้ท่านผู้ชมจะได้เอาไปเล่นกันแบบไม่ต้องเสียสักเหรียญเลยครับ โดยลิงก์ที่ผมให้จะมีอยู่ 2 ลิงก์ด้วยกัน นั่นก็คือลิงก์แท้จากร้านค้าในตัวเกม และลิงก์ดัดแปลงใน Discord ครับ โดยไอ้เจ้าลิงก์ดัดแปลงเนี่ยจะเปิดให้โหลดกันแบบฟรีๆเลยครับ โดยจะมีรหัสแตกไฟล์อยู่ภายในคลิปนี้ครับ และต่อจากนี้จะเป็นวิธีเล่นแบบคร่าวๆครับ โดยเมื่อเราสร้างโลกขึ้นมาพร้อมกับ add-on ตัว add-on ก็จะให้สมุดมา 1 เล่มครับ เป็นสมุดข้อมูลเกี่ยวกับบอสใน add-on ตัวนี้ครับ โดยวิธีการอัญเชิญบอสเราต้องมีแท่นเหมือนกับแท่นบูชา แล้วก็ต้องมีอัญมณีที่เอาไว้เรียกบอสแต่ละตัวครับ โดยที่อัญมณีแต่ละสีจะมี rate drop ที่ต่างกันครับ ซึ่งสีแดงจะ drop จาก Blaze สีขาว drop จาก Wither Skeleton สีม่วง drop จาก Enderman สีน้ำเงิน drop จาก Warden และสีฟ้า drop จาก Guardian โดยอัญมณีเหล่านี้จะเอาไว้ใส่แท่นบูชา เพื่อเรียกบอสที่แตกต่างกันครับ โดยวิธีการเรียกบอสก็จะเป็นไปตามที่เห็นเหมือนในคลิปครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นครับ ถ้าเราฆ่ามันตายแล้วของที่ drop ก็จะมีชิ้นหนึ่งครับที่เป็นไข่ของตัวมันเอง ซึ่งเราสามารถนำไปเลี้ยงได้ และนี่คือของที่ drop ทั้งหมดจากบอส1ตัวครับ ส่วนวิธีการเลี้ยงน้องก็ให้เรานำเนื้อที่เป็นเนื้อหมูครับมาให้น้อง และรหัสแตกไฟล์คือ 113790 ครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของวิธีการอัญเชิญบอสที่อยู่ในเสาใหญ่ครับ ซึ่งวิธีการ craft เสาใหญ่ เราก็ต้องมีหัวบอสทุกตัวที่อยู่ในเสาเล็กครับ และต้องใช้อัญมณีทุกสีครับ โดยวิธีการอัญเชิญก็ไม่ได้ยากครับทำเหมือนเสาเล็กก่อนหน้านี้เลยครับ แค่ให้เราใส่อัญมณีทุกสีลงไปครับ และบอสตัวที่เรากำลังจะอัญเชิญเนี่ยดูเหมือนจะเป็นบอสของบอสในเสาเล็กก่อนหน้านี้ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในส่วนของ HP ก็ไม่ได้ต่างไปจากบอสตัวเล็กก่อนหน้าเลยครับ และเมื่อมันตายมันจะ drop ไข่ที่เราสามารถนำมาเลี้ยงได้เหมือนกันครับ และต้องบอกเลยครับว่าแร่ที่ drop จากบอสแต่ละตัวนั้น เราสามารถนำมา craft เป็นอาวุธ หรือ craft เป็นชุดเกราะต่างๆได้ครับ ที่มันมาพร้อมกับ add-on ตัวนี้ แต่ผมไม่ได้หยิบยกมาให้ท่านผู้ชมได้ดู และถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใน Discord ส่วนลิงก์ Discord ผมจะทิ้งไว้ตรงคำอธิบายครับ และเหมือนเดิมช่องทางโซเชียลต่างๆ ฝากไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับ และนี่คือบางส่วนของ add-on ตัวนี้ครับ